สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมสวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปกับช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับเกิด กับชีวิตของสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสมใจปรารถนานะครับก็ คลิปนี้นะครับผมจะเป็นดับหลักหน่วยบนนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ดับอยู่นะครับสำหรับ เลขดับบนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับหลุดไปสองสูตรนะครับจากทั้งหมดสิบ สิบกว่าสูตรเนาะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปเหมือนเดิมนะครับย้ำคำเตือนว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหรือรับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทตัวเลขทั้งหมดนะครับเกิดจากสูตรการคำนวณและการวิเคราะห์ซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเพราะผมไม่ได้การันตีผล สูตร หรือตัวเลขที่ผมวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ไม่ใช่องค์ประกอบในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ ก็สูตร สี่ตัวนี้ นะครับเหมือนเดิม นะครับจะนำไปตัดกับเลขดับอืม งวดที่ผ่านมานะครับไอ้จะนำตัดกับเลขเด่นงวดที่ผ่านมา นี่นะครับเนาะสมาชิก เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านเนาะที่ตามกันมานานนะครับ งวดที่แล้วนะครับเป็นงวดแรกนะครับ นี่ของ ชนสองสูตรนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักหน่วยตัวเดียวก็ได้สองก็ออกสองนะครับ ออกสอง งวดที่แล้วสูตรดับเนี่ยดับขาดเนี่ยมันไปดับสองนะครับมันไปดับสองแต่ผมก็ยังบอกว่าถึงแม้มันเด่นให้เลือกเด่นไว้อาจจะไม่เต็มร้อยก็ได้นะครับแต่ก็มีคนเต็มร้อยไปนะเพราะมันตัวเดียวอ่ามันก็ ถ้ามาก็โบ๊ะเลยนะครับแต่ถ้าไม่มาก็หายมันก็แค่ตัวเดียวมันไม่ได้หลายตัวนะครับวันนี้นะครับตัวเดียวชนกันสองสูตรนะครับ นี่ ศูนย์นะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูของ playlist ก็ได้นะครับของงวด คลิปแรกของงวด วันที่สิบหกนะครับพฤษภานี้เองนะครับได้ศูนย์ชนสองสูตรได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับจะมาหรือไม่มานะครับเรามาลุ้นกันนะครับผมไม่ได้การันตีผลนะทีนี้เรามาดูซิดับจะมีไหม ศูนย์นะครับถ้าดับถ้ามีดับศูนย์เนี่ย ผมจะมีตัวไหนตัวรองให้นะครับ จะมีตัวไหนตัวรองให้เออนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สี่ตัวสี่สูตรนะครับเลือกพิจารณาสูตรไหนสูตรหนึ่งนะครับ ผล สี่ สองเนาะอันนี้คือหลักหน่วยนะครับสูตรแรกดับสามดับอยู่นะครับสูตรที่สองดับเก้าก็อยู่นะครับสูตรที่สามดับแปดอยู่สูตรที่สี่ดับห้าก็อยู่ นะครับงวดนี้นะครับงวดนี้ อนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับ สูตรแรกครับ หก สูตรที่สอง ดับห้าสูตรที่สามครับ ดับเก้าสูตรที่สี่ดับศูนย์ นะครับปัญหาเกิดอีกแล้วนะครับ นี่ ปัญหาเกิดอีกแล้ว ดับกับเด่นชนกันครับ เลือกเด่นเหมือนเดิมครับจะมาหรือไม่มาเป็นเรื่องของอนาคตทีนี้มาดูตัวรองครับตอนนี้มันศูนย์นะครับศูนย์แต่มันชนดับถูกต้องไหมนะครับและสูตรที่มันออกดับเนี่ยมันก็มีความ เป็นไปได้ที่อาจจะหลุดเพราะเนื่องจากช่องว่างในการหลุดและมันเดินต่อเนี่ยมันก็จะมีในสามงวดตอนนี้มันเดินสี่งวดแล้วอาจจะก็ได้ นะครับนะ ดูนะ ทีนี้เราไปดูของ เด่น นะครับคือมันใช้สองสูตรนะครับมันใช้สองสูตรทีนี้เราไปดูเด่นว่า เด่นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ย สูตรไหนที่นอกเหนือจากตัวนี้มันไม่หลายตัวครับเหมือนหลักสิบอะหลักสิบชนแปดตัวเดียวงวดที่ผ่านมามันออกสี่นะครับแต่ผมใช้สองสูตรมันก็มีสูตรหนึ่งเข้าครับมันหลุดสูตรเดียวนะครับงวดนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยชนศูนย์ นี่คือสูตรที่หนึ่ง นะครับได้ห้าเจ็ดแปดศูนย์ ห้าเจ็ดแปดศูนย์นะครับ นี่คือสูตรที่สอง ได้ศูนย์ สองหกนะครับ ศูนย์ สอง หก นะครับ ตอนนี้มันเด่นศูนย์ถูกต้องไหมครับนี่คือการ หาตัวรองนะครับ นะ เอาศูนย์ออกนะครับมันก็จะเหลือ ห้า เจ็ด แปด สอง หก มาดูตัวรองครับมีตัวชนดับไหม ห้า หก เก้า ห้า หก นะครับ ฉะนั้นนะครับก็จะได้ศูนย์ รอง เจ็ด แปด สอง ได้แค่นี้ครับ นี่ถ้าดับเอาอยู่นะครับออกในนี้ท่านเอาถ้าดับสี่สูตรนี่อยู่ นะครับถ้าดับสี่สูตรนี่อยู่ ศูนย์ นะครับ ไอ้ศูนย์ไม่มามันจะเหลือเจ็ด แปด สองเท่านั้น นี่ ผมบอกได้เลยนะครับว่า มีโอกาสที่จะมาเลขคู่อยู่นะไม่หลักสิบก็หลักหน่วย คิดว่าน่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัว นะครับคิดว่านะครับคิดว่าเพราะว่างวดที่ออกหนึ่งเก้าไอ้ไล่ไปตั้งแต่งวดที่ออกอ่า มันจะออกคี่คี่หรือว่าคู่คี่มาตลอดนะครับแต่ มางวดที่ก่อนเนี่ยมันออกหนึ่งแปดใช่ไหมครับ หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งแปดนี่เป็นคู่คี่อ่ามาหนึ่งเก้าก็เป็นคี่คี่ นะครับเลขคี่กับเลขคี่มางวดล่าสุดครับสี่กับสองใช่ไหมมันออกสี่สองมันก็เป็น คู่คู่คี่คี่คู่คู่ งวดที่จะมาถึงเนี่ย น่าจะเป็นคู่คี่ทุกคน อืมน่าจะเป็นคู่คี่ หรือมันจะเป็นคู่อีกอะผมว่ามันเป็นไปได้ยากนะคือแค่แค่การวิเคราะห์นะครับย้ำโปรดใช้วิจารณญาณด้วยในส่วนนี้ผมวิเคราะห์เองนะครับไม่ได้เป็นไปตามสูตรนะครับตามสูตรก็คือเด่นศูนย์นะครับถ้าเทียบกับดับ นะครับเด่นศูนย์ตัวรองก็คือเจ็ด แปด สองถ้าดับทั้งสี่สูตรเนี่ยเดินต่อ นะครับเจ็ด แปด สองครับจะกลายเป็นตัวเด่นทันทีนะครับ ก็ศูนย์ถ้าหักออกก็ จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ขอให้สูตรมันหลุดนะครับผมว่าไปตามสูตรนะครับ สูตรมันได้ศูนย์ผมก็ต้องบอกศูนย์ <laughs> จะให้ผมเขียนไปตัวอื่นมันก็ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับแต่ถ้าเทียบกับสูตรย่อยที่มาชนกันได้ศูนย์เนี่ยมันก็ประมาณนี้ นะครับ เนี่ย หกกับสอง หกกับสองก็จะละน่าเหลือแค่สองถ้าเป็นสูตรแรกความเป็นไปได้เนี่ย สูตรแรก แปดกับเจ็ด เนี่ยถ้าเป็นสูตรแรก มันเดินเท่ากันนะครับมันเดินมาเท่ากันเลยเพราะผมเริ่มใช้เท่ากัน นะครับก็โอเคนะครับผมฝากฝากไว้นะครับสองใบนะครับอันนี้ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือสรุปแล้วนะหลักหน่วยเนี่ยของหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งนะครับ เด่นศูนย์ นะครับแต่ดับมีศูนย์นะครับก็จัดตัวรองให้เจ็ด แปด สองนะครับตัวรองทั้งหมดเนี่ย ตัดเลขดับเรียบร้อยนะครับเหลือเจ็ด แปด สองไม่ติดเลขดับ นี่ ส่วน ดับขาด สูตรนี้กับสูตรนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดับขาดสูตรนี้กับสูตรนี้คือดับสิบกับหน่วยนะครับ อ่างวดที่แล้วสูตรนี้หลุดน่าจะเดินสูตรหน้าไอ้งวดหน้างวดที่จะถึงเนี่ยน่าจะเดินต่อสำหรับสูตรนี้ นะครับสูตรนี้ก็น่าจะต่ออยู่นะครับดับห้าก็ดับอยู่เพราะไม่มีห้าเลยเนาะ สี่ สองนี่นะครับแล้วก็พวกนี้ก็ ดับอยู่ทั้งหมดนะนะครับหลักสิบยังดับเดินดีเดินดีมากก็น่ากลัวนะครับพอๆกับดับดับหลักสิบล่างเลยนะครับชุดนี้ นะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเนาะผมให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับสู้กันต่อไปทำงานหาเงินนะครับร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนทุกท่านครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ